Easy go.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ สวัสดีชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผม LEME oD นะครับผมเออวันนี้ก็อีเวนต์ใหม่มานะครับผมนะ เป็นอีเวนต์ตัวละครนะครับผมนะ พวกตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมนะว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ นี่ครับผมนะสวิตซีเอลนะครับผมนะ แล้วก็จูจูนานะครับผมนะ ตัวนี้ไม่ใช่จูนี่นะครับผมนะ จูนานะ แล้วก็โกลเด้นคาเรนนะครับผมนะ แล้วก็มีไวเลนนะครับ นี่ไวเลนนี่ใครอยากได้ก็มาเล่นเอาเลยนะครับผมนะ ก็ใช้ทุกอันใช้ A บวกแต่แต่ละอันของตัวแต่ละตัวครับผมนะ มันใช้สามอันนะครับผมนะ นี่ชื่อก็ใช้ประแจตัวนี้นะครับผมนะ A บวกสามอันนะครับผมนะ นี่แต่แต่ละตัวก็ใช้สามอันนะครับ นี่มีบีฮยองลังด้วยนะครับผมนะ แต่ว่าพวกข้างล่างนี้ก็มีอันนี้ด้วยนะครับผมนะ นี่ตัวนี้เลยวาเลนไทน์นาโอมินะครับผมนะ ผมเผลอๆไปเห็นแบบพวกเขาสุ่มใน YouTube นะครับผมนะ ผมก็ไปเจอมานะครับผมนะ ผมคิดว่านะครับผมนะ นาโอมิตัวนี้น่าจะสุ่มได้ยากสุดแล้วนะครับผม หรือเปล่านะครับผมนะ ผมก็ไม่รู้นะ ผมไปเห็น ผมไปดูเขาสุ่มมานะครับผมนะ เออ อันนี้ก็มีนะครับผมนะ นี่ตัวนี้ตัวนี้นะครับผม รหัสนี้ผมมีแล้วนะครับ ตัวนี้นะ นี่ตัวข้างล่างก็ตัวเกลือนะครับ มันต้องใส่ตัวเกลือแล้วนะครับผมพวกนี้เพราะว่ามันจะได้แบบไม่ไม่มีแต่ตัวดีๆ มันจะได้แบบได้แต่ตัวเกลือๆนะครับ เป็นแบบพวก จี เอ็ม มันคิดอย่างนั้นเลยนะครับผม ผมคิดว่านะ <laughs> ถ้าผิดยังไงก็ขออภัยด้วย นี่ครับผมนะ นี่มันจะมีแบบให้ส่งแพ็กอย่างนี้เลยนะครับผมนะ สองร้อยตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกเวนหนึ่งนะครับผมนะ นี่ ตัวรูปยุนลังนะครับผมนะ ข้างล่างนะ คลิกเข้าไปเลยนะครับผมนะ ตรงนี้มันจะแจก สองพัน เพชรนะครับ นี่ คลิกร่วมงานเลยนะครับผมนะ เรามาดูล็อกอินกันเลยนะครับผมนะ อันแรกมันจะเป็นล็อกอินนะครับ ร่วมเฉลิมฉลองเข้าร่วมเทศกาลกันนะครับ อันนี้นะครับผมนะ วันแรกนะครับผมนะ ได้พันเพชรเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมรับไปเลยแล้วกัน วันที่สามนะครับผมนะ ได้แพ็กการ์ดท็อปสิบนะครับผมนะ เออ แล้วก็ไหน วันที่เจ็ดก็ได้นี้ครับผมนะ ตัวแปรรูป ตัวแปรรูปคิดตันนะครับผมนะ ตัวตัวที่แบบว่านั่นนะครับ เออ เราเราก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับผมนะ วันที่แปดก็ได้อีกห้าร้อยนะครับผม นี่วันที่สิบก็จะได้ top แปดนะครับผมนะทีนี้ วันที่สิบห้าก็จะได้อีกห้าร้อยเพชรนะครับผมรวมทั้งหมดก็จะเป็น สองพัน เพชรนะครับ วันสุดท้ายก็จะได้เป็นอะไรเนี่ย ลูกบาศก์แห่งแสงเกียรติยศ แบบเลือกนะครับผม อ๋ออันนี้น่าจะเป็นแบบพวกอันนั้นหรือเปล่า พวกที่แบบว่าเอาไปรวมอะครับเออใช่แหละ นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูแพ็คบ้างนะครับผมนะว่ามีแพ็คอะไรบ้างนะครับผมนะ อันแรกยี่สิบเก้าบาทนะครับผม ก็จะเป็นแพ็คการ์ดพิเศษบวกห้าคูณสองนะครับผมนะ ก็อันที่สองก็จะเป็น อันนี้ผมไม่แน่ใจ ประมาณแปดสิบเก้าหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับผมนะ เออนี่ครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมนะเพื่อนๆก็เข้าไปดูเอาเองเลยนะครับผมนะของผมมันเป็น เงินดอลนะครับผมนะไม่ใช่เงินไทยนะครับผมข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวถ้างั้นผมขอ สุ่มให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมนะแค่สองร้อยนะครับผมนะ เราไปดูกันดีกว่านะครับผมนะว่าจะมีอะไรออกบ้างนะครับ ก็ตามที่เห็นเลยนะครับผมนะ เอผมไม่ออกนะครับเออ ก็น่าจะยากๆเลยนะครับผมนะ เราก็เอาไปรวมได้นะครับผมนะเออผมลืมบอกไปเอาไปรวมได้นะครับผม นี่ ตรงนี้เลยนะครับ เราก็เอา A บวกเฮ้ยไม่ใช่ A บวก A นะครับผมนะแต่ว่าแต่ว่านะครับผมนะต้องเป็นรูปเดียวกันเท่านั้นนะครับผมนะถ้าเป็นดาวก็คือต้องเป็นดาวรวมกันเลยนะครับ นี่ครับผมนะถ้าเป็นร่มก็ต้องเป็นร่มทั้งสองอันมารวมกันนะครับผมนะเอาคนละรูปมารวมกันไม่ได้นะครับ โอเคครับ อีเวนต์นี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับผม ถ้างั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับ